สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การใช้ชีวิตนะครับนะบนวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการนะครับคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ถ้าเรามองโดยทั่วไปนะครับเราจะว่าคนยุคสมัยนี้นะครับก็มีความเชื่อนะที่แตกต่างกันไปนะบางคนก็ไม่เชื่อเรื่องกรรมหรือการกระทำนะก็นึกว่าตัวเองจะทำอะไรก็ได้นะทำไปแล้วบางทีมันไม่มีผลต่อไปนะบางทีทำดีได้ดีมีที่ไหนนะทำชั่วได้ดีมีถมไปอะไรประมาณนี้นะถ้าเราสามารถที่จะมีปฏิภาณไหวพริบนะในการหลบหลีกนะในการพูด ไม่ตรงนะพูดไม่จริงนะแต่ว่าปิดบังนะซ่อนเร้นนะครับอะไรประมาณนี้ได้ เราก็จะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จได้นะเพราะฉะนั้นคนที่เชื่อแบบนี้ก็มีเยอะนะในยุคสมัยนี้นะครับ ก็เรียกว่าทำโดยที่เป็นไปตามอำนาจของตัณหาตัณหาก็ เขาเรียกว่ามันมีอยู่3นะในพุทธศาสนาเรียกว่าตัณหา3นะ ก็ไม่ว่าจะเป็นกามตัณหานะภวตัณหาวิภวตัณหานะซึ่งถ้าเราทำกรรมนะไม่ว่าจะเป็นการพูดการกระทำเนี่ยภายใต้ตัณหา3เนี่ยกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานะกามตัณหาคือความอยากในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะซึ่งการจะได้มาซึ่งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยก็คือเงินทองนั่นเอง การประสบความสำเร็จในการมีอำนาจและเงินทองนะครับส่วนภวตัณหาคือความอยากได้อยากมีอยากเป็นก็เกี่ยวข้องกับอำนาจนั่นเองนะความสำเร็จแล้วก็ความ ไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นวิภวตัณหานะซึ่งก็เป็นลักษณะของการดิ้นรนนะของความไม่อยากนะไม่อยากจนไม่อยากให้คนดูถูกนะไม่อยากที่จะไม่ประสบความสำเร็จนะไม่อยากจะเป็น nobody นะต้องการจะมีอำนาจมีอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนเราเนี่ยนะครับใจเรามันไม่มีอิสระ นะจากกิเลสตัณหาเหล่านี้ นะไม่ว่าจะเป็นกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเนี่ย มันก็มักจะทำกรรม นะแล้วมันก็จะเป็นกรรมดำกรรมดำก็คือให้วิบากกรรมดำนั่นเองนะวันนี้จึงมาชวนคุยกันนะครับว่าถ้าเรามีสตินะรู้ตัวเนี่ย นะถ้าจิตเรามีสภาวะแบบเนี้ยคือมันถูกตัณหาครอบงำไม่ว่าจะเป็นกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเนี่ย นะเราต้องระมัดระวังนะถ้ามันครอบงำในจิตใจเราเนี่ยเราต้องระมัดระวังการกระทำกับคำพูดนะครับ ถ้าเราใช้การกระทำและคำพูดนะตกอยู่ภายใต้ตัณหา3เนี่ยมันก็จะเกิดเป็น กรรมดำและจะส่งผลเป็นวิบากกรรมดำนะต่อไปในภายภาคหน้าทันทีนะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นการพูดนะครับหรือว่าการกระทำทางกายกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับเราจะต้องมีสติปัญญานะเราจะไม่ทำอยู่ภายใต้ตัณหา3นะทั้งกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาหรือพูดให้ง่ายเข้าใจง่ายขึ้นก็คือเราจะไม่ทำอยู่ภายใต้ โลภะโทสะโมหะ นะหรือว่าความโลภโกรธหลงนั่นแหละ จะไม่ทำอยู่ภายใต้ราคะโทสะโมหะก็ได้นะราคะโลภะโทสะโมหะก็ได้ คือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะถ้าเราทำไปภายใต้อกุศล นะที่ครอบงำจิตใจเราอะนะด้วยกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา นะด้วยราคะนะด้วยโลภะด้วยโทสะด้วยโมหะเนี่ยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย นะมันจะเกิดขึ้นนะเป็นวิบากกรรมนะเป็นกรรมดำอะที่ตามเราไปนะแต่มันจะให้ผลเมื่อไหร่ในภายภาคหน้านี่แหละ นะมันก็จะให้ผลในสักวันหนึ่งนะเมื่อ กรรมนั้นนะไปเขาเรียกตามทันนะผลแห่งกรรมนั้นก็ปรากฏผลออกมานะครับ รวมถึงการพูดนะครับการทำเนี่ยตามตัณหา3เนี่ยนะคำว่าตัณหา3คือมีความยึดติดถือมั่น นะใน ขันธ์ห้านะ การยึดติดถือมั่นนะครับในอัตตาตัวตนนะมักจะทำไปแล้วมักจะเกิดเขาเรียกว่าสงครามวิวาทะนะถ้าเป็นคำพูดนะครับหรือการกระทำการเบียดเบียนนั่นเองนะซึ่งมันก็จะส่งผลเป็นกรรมดำนั่นแหละนะซึ่งผมเคยได้ทำคลิปหนึ่งอธิบายให้ฟังถึงเรื่องของสงครามอัตตา คำว่าสงครามอัตตาก็คือมนุษย์ปุถุชนส่วนใหญ่เนี่ยนะจะมีอัตตาตัวตนที่เหนียวแน่นนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ละความเห็นผิดเลยว่าขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ตัวตน นะไม่ว่าจะเห็นรูป เวทนานะสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยนะสำหรับปุถุชนแล้วจะเห็นเป็นตัวเป็นตนไปหมดเลย ว่าเป็นเราเป็นของเรานะครับรูปร่างกายนี่ก็เป็นเราเป็นของเรานะเวทนาความรู้สึกต่างๆก็เป็นเราเป็นของเรา นะสัญญาความจำได้หมายรู้ก็เป็นเราเป็นของเรา นะสังขารความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆก็เป็นเราเป็นของเรา การรู้เห็นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจความคิดก็เป็นเราเป็นของเราหมดเลยมันปุถุชนจะ มีความยึดมั่นถือมั่นนะที่เรียกว่าอัตตานะก็คือเกิดความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า นะซึ่งเป็นตัวก่อทุกข์เลยละนะเขาเรียกว่าอุปทานขันธ์ห้านะตัวขันธ์ห้าเป็นทุกข์ของมันอยู่แล้ว นะผู้ที่เห็นถูกว่าขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์จึงไม่ควรเอาไม่ควรยึดติดถือมั่นเนี่ยนะผู้นั้นก็จะพ้นทุกข์ได้แต่สำหรับคนที่มองเห็นว่าขันธ์ห้าน่าเอาน่าเป็นเนี่ยก็เรียกว่าเกิดอุปทานขันธ์คือยึดติดถือมั่นในขันธ์ห้า อยากให้มันเป็นอย่างนี้ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะก็เพราะว่ามีอำนาจของตัณหาสามเนี่ยกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาครอบงำมันเอง นะครับเมื่อจิตตกอยู่ภายใต้อำนาจของตัณหา และอุปทานความยึดติดถือมั่นในขันธ์ห้าเนี่ยมันก็มักจะ ทำกรรมดำ ทำที่เป็นอกุศลกรรมนะมักจะผิดศีลห้านะครับนะในการแย่งชิง สิ่งต่างๆมานะเพื่อกามตัณหานะเพื่อภวตัณหาเพื่อวิภวตัณหา และสุดท้ายก็จะเป็นผลกรรมที่ตามมาจะส่งผลเป็นกรรมดำซึ่งให้ความทุกข์ทรมานนะครับความไม่สมหวังความผิดหวัง ความเศร้าโศกเสียใจทั้งหลายนั่นเองนะครับนะจึงชวนคุยกันในคลิปนี้นะสำหรับคนยุคนี้จะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่สามารถเจริญสติภาวนาแล้วเห็นได้นะเห็นจิตตัวเองนะว่ามันมีกิเลสตัณหาครอบงำ นะหรือว่ามันไม่มีกิเลสตัณหาครอบงำพูดง่ายคือเห็นจิตอะนะเห็นจิตว่าเป็นกุศลหรือว่าจิตนั้นเป็นอกุศลหรือว่าจิตนั้นเป็นกลางๆอย่างเงี้ย นะใครที่มองเห็นแบบนั้นได้อะนะเห็นจิตนะว่ามันเคลื่อนเห็นจิตนั้นกระทำกรรมก่อน นะแล้วออกมาเป็นการกระทำนะทางกายทางวาจาเนี่ย ถ้าเกิดใครเห็นจิตเนี่ยนะครับแล้วทันมันนะเห็นกุศลเกิดแล้วก็ดับเห็นอกุศลเกิดแล้วก็ดับนะเพราะฉะนั้นเราก็เลือกที่จะไม่ทำกรรมดำก็คือไม่เลือกทำตามอกุศลนะ ไอราคะ โลภะโทสะโมหะนะเราก็เลือกทำ กรรมที่เป็นกุศลคือสติปัญญาความฉลาด นะครับมันกรรมขาวก็ให้ผลเป็นกรรมขาวนะกรรมดำก็ให้ผลเป็นกรรมดำนั่นเองนะจึงมาชวนคุยนะครับเล่าสู่กันฟังนะครับว่าอย่าพูดนะครับอย่าทำตามอำนาจของตัณหา ใครต้องการความสุขความเจริญนะครับก็อย่าทำตามอำนาจของตัณหา นะอย่าทำตามอำนาจ ความยึดติดถือมั่นในขันธ์ห้า นะว่าเราเป็นตัวตนเพราะมันจะเกิด สงครามแห่งอัตตานะจะเกิด เขาเรียกว่าวิวาทะบ้าง นำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาสู่ตนเองนะและแก่ผู้อื่นบ้างและสุดท้ายก็จะเป็น เขาเรียกเป็นเวรกรรมนะเป็นบาปกรรมอ่ะซึ่งสุดท้ายจะส่งผลร้ายกับชีวิตเราเอง พอทั้งหมดที่เราทำไปเนี่ยมันจะเริ่มจากจิต นะแล้วมันก็จะเก็บไว้ในจิตนั่นแหละครับก็จะตามเราไป ตั้งแต่ หลังจากที่เราทำสำเร็จเลยล่ะนะแล้วก็ตามส่งผลไปเรื่อยจนกว่าจังหวะเวลา ผลนั้นจะให้ได้นะทั้งในชาติปัจจุบันแล้วก็ในชาติภพต่อไปด้วยนะครับนี่คือความระมัดระวังนะครับสำหรับผู้ที่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่นะผู้ที่ยังต้องเกี่ยวข้องกับกรรมดำกรรมขาวอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจึงควรนะละ เขาเรียกว่ากรรมดำอ่ะ ละบาปอกุศลนะ แล้วก็ทำกรรมขาวนะก็คือทำสิ่งเป็นบุญกุศลซะนะครับมันพวก โลภะนะพวกราคะนะพวกโทสะโมหะเนี่ยควรเว้น นะครับอย่าให้ตัณหาไม่ว่าจะเป็นกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเนี่ยครอบงำจิตได้นาน วิธีการก็คือเราต้องฝึกจิตนั่นเองนะต้องเจริญ สติภาวนานั่นเอง ต้องเจริญทั้งสมถกรรมฐานให้จิตสงบแล้วก็เจริญทั้งวิปัสสนากรรมฐานนะครับให้จิตนั้นปล่อยวางนะเห็นอกุศล นะครับเกิดแล้วก็ดับเห็นกุศลเกิดแล้วก็ดับนะแต่ว่าเราจะไม่เลือก ทำอกุศลกรรมนั่นเอง เราจะเลือกทำกุศลกรรม ซึ่งเป็นบุญนะครับ ส่วนอกุศลกรรมจะเป็นบาป ให้ผลเป็นความทุกข์ร้อนใจ ความเดือดเนื้อร้อนใจนั่นเอง นะครับ เป็นความทุกข์ความทรมานนะที่วนเวียนซ้ำซากนะครับ ก็ขอให้ฟังนะครับ ได้สติปัญญาไปนะครับ แล้วก็ทำในกุศล กรรมนะครับ เว้นจากอกุศลกรรมนะครับ โดยเฉพาะช่วงเวลานี้นะ มีเรื่องภายนอกวุ่นวายอยู่แล้วนะ ก็ทำจิต ให้ประกอบด้วยสติปัญญา ประกอบด้วยกุศลกรรมนะครับ เว้นจากอกุศลกรรม ก็จะช่วยผ่อนหนักเป็นเบานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ